สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแห่ง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเกมพบกันระหว่างทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ เปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมนอริชซิตี้ ในการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะลงแข่ง สิบสาม นัดชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า เก็บได้ ยี่สิบสอง แต้ม ผลงานในช่วงนี้นะคะกำลังดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ตั้งแต่เปลี่ยนกุนซือใหม่ นัดที่ผ่านมานะคะเปิดบ้านเอาชนะทีมเบรนท์ฟอร์ดนะคะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะทำให้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ หก ในขณะนี้ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดนะคะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทางทีมเยือนนอริชซิตี้นะคะฟอร์มช่วงหลังทำได้ดีเลยทีเดียว ลงแข่ง สิบสี่ นัด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ แปด เก็บได้ สิบ แต้ม นัดที่ผ่านมานะคะออกไปเยือนทีมนิวคาสเซิลค่ะทำได้แค่เสมอแบ่งแต้มกันไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ทำให้อยู่อันดับที่ สิบเก้า ในขณะนี้ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดนะคะชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง ครั้งด้วยกันค่ะ มาดูที่การพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะคะซึ่งเป็นทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะไปได้ สาม ครั้งและทั้งคู่เสมอกันไป สอง ครั้งด้วยกันและล่าสุดที่พบกันเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะซึ่งทั้งคู่ทำได้แค่เสมอกันไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ มาต่อที่ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในเกมนี้นะคะเริ่มจากเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะมาด้วยระบบการเล่น สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูนะคะเป็นอูโกโยริสกองหลัง สาม คนนะคะเป็นเบนเดวีเอริกไดเออร์และเดวิสันซันเชสค่ะกองกลาง สี่ คนนะคะเป็นเซกิโอเลกิรอนปีแอร์เอมิฮอยเบิร์ดโอลิเวอร์สกิปและเอเมอร์สันค่ะสามประสานในแดนหน้านะคะเป็นซองฮึงมินแฮร์รี่เคนและลูคัสมูราค่ะ มาดูทางด้านทีมเยือนนอริชซิตี้กันบ้างนะคะมาด้วยระบบการเล่น สี่ สาม สาม ค่ะผู้รักษาประตูนะคะเป็นเตมกลืนคู่เซนเตอร์ฮาฟนะคะเป็นเบนกิฟสันค่ะยืนคู่กับเกรนเฮลลี่ส่วนแบ็กซ้ายนะคะเป็นดิมิทริสเจนูลิสแบ็กขวาเป็นแมสไอรอนค่ะกองกลางสามคนนะคะเป็นบิลลี่กิลมอร์ลูคัสลูปและเคนนี่แม็กลินค่ะสามประสานในแดนหน้านะคะเป็นคริสตอสโซริสเตโมปุกกี้และจอร์จซาเจนค่ะ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งค่ะคาดว่าเกมนี้นะคะทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ได้เปรียบจากการเป็นเจ้าบ้านและฟอร์มกำลังดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องหลังจากเป็นกุนซือใหม่น่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมเยือนตลอดทั้งเกมค่ะถึงฟอร์มในช่วงนี้ของทีมนอริชซิตี้นะคะจะดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องก็ตามดูแล้วเกมนี้นะคะทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์น่าจะเอาชนะเก็บสามแต้มในบ้านไว้ได้ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะกับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแห่ง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ